ครับมาแล้วครับนะ Honda crv ครับนะ สองจุดสี่ S ครับนะ ปี สองพันสิบเก้า นะเลขไมล์แสนสองครับนะ กับราคาครับนะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะ เป็น สองจุดสี่ S ครับนะ ห้า ที่นั่งใครตามหาอยู่ต้องรีบๆเลยนะครับนะ คันสีดำสวยมากภายในแจ่มๆหายากครับนะ ด้านหน้าครับนะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ครับนะ Daytime แบบ Grinding แล้วสวยๆครับนะ ด้านล่างไฟตัดหมอกครับนะ เป็นหลอดไฮโดรเจน ตัวคิ้วโครเมียมด้านหน้านี่บอกเลยว่าไม่เหลืองไม่แตกไม่รอกนะ ล้อแม็กนี่แจ่มๆเลยนะ ทั้งสี่ล้อครับนะ ส่วนภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับนะ แจ่มๆไหมผมว่าสวยนะ ใครอยากได้รีบติดต่อมาครับนะ สามารถฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะ สบายๆเลย ส่วนรายละเอียดรอบคันนี้ไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่แล้วครับนะแมนน้อยเพชรยนต์ครับนะคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ผมมี Honda crv ครับนะ สองจุดสี่ S ครับนะเป็นรุ่นตัวที่ ห้า ที่นั่งนะ สภาพสีสวยครับนะปี สองพันสิบเก้า ครับเลขไมล์แสนสองนะกับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับนะ ราคาผ่อนครับนะแปดสิบสี่งวดผ่อนยาวๆไปเลยครับนะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาครับนะ ผมคิดดอกเบี้ยปกติให้นะ แต่ใครเครดิตดีครับนะสามารถดอกเบี้ยพิเศษได้ สองจุดเจ็ดเก้า มาหาผมเลยนะ เดี๋ยวผมจัดการให้บอกเลยว่าเรื่องประสบการณ์ไฟแนนซ์นี้ผมเหนืออยู่แล้วครับนะร้อยกว่าเคสแล้วครับนะ ผมจัดการมานี่นะสำหรับคนที่ชอบ Honda ห้ามพลาดนะ crv คันนี้สวยมากครับนะ เจ้าของเก่าครับนะดูแลดูแลดีมากครับนะคันสีดำคันนี้ครับเงาเงานะแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดๆเลย ตอนนี้ผมก็ถ่ายทำอยู่ที่สาขาสองนะอ่านะสาขาสองอยู่หน้าถนนเสรีไทยเลยนะ มีรถให้เลือกมากมายเลย เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวคันนี้นะ ผมจะรีวิวให้ดูนะ เข้ามาใหม่สองคันนะสีสวยนะ คันสีเทาดำใครเห็นก่อนชอบติดต่อมาได้นะครับนะ โอเคนะ ก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะ สามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันครับนะ ไม่จำเป็นต้องไปทำเรื่องที่กรุงเทพครับนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลยผลมัดผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะด้านหน้าครับนะของเขาเห็นไหม ไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะ เป็น แอล อี ดี นะ นี่ครับนะ แอล อี ดี แล้วก็ Daytime ครับนะ สวยๆครับนะ นี่นะตัว Daytime ของเขาบอกเลยว่าเป็นแบบ grinding สวยๆครับนะ ตัวกระจังลงโครเมียมสวยๆ ไม่เหลืองไม่แตกไม่รอก พร้อมกับไฟตัดหมอกครับ คิ้วด้านล่างสวยๆ อย่างนี้หายากครับนะ สันเหลี่ยมฝากระโปรง นี่คมๆไปเลย ให้ดูก่อนนี่ด้านหน้า เห็นไหมครับนะ ต้องการคนที่อยากได้รถจริงนะ ต้องการคนที่อยากได้รถจริงนะ แต่ถ้าใครมีแผนนะ สองสาม เดือนผมผมบอกเลยว่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เพราะรถไม่ได้อยู่รอนะครับนะ เซลล์ที่นี่ ห้าสิบ คนทุกคนมีสิทธิ์ขายคันนี้หมดครับนะ เราขายออนไลน์ทุกคนมีช่องทางการขายหมดครับนะ ถ้าอีก สองสาม เดือน ค่อยมาดูอย่างเงี้ย ผมว่าคันนี้ไม่อยู่หรอกครับนะ แต่ถ้าใครอยากสอบถามว่าตัวเองสามารถซื้อรถได้ไหม ผมอาชีพนี้ ผมอยากได้รถขับนะ ผมสามารถซื้อได้ไหมนะ ติดต่อมา ติดต่อมาเดี๋ยวผมให้ความรู้นะ อ่า ด้านหน้าครับนะ ตัวโคมไฟนี้สวยๆเลยนะ ทั้งสองฝั่ง ตัวโคมไฟครับน้ำไม่เหลืองไม่แตกไม่รอกครับนะ แล้วก็ตัวยางนะเป็นของกู๊ดเอียครับนะ ขนาดยางครับนะ สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับนะ สวยไหม ปี ยี่สิบสอง นะ ตัวยางสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย แล้วก็ภายในซุ้มล้อครับนะ การแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบครับนะ อ่า ตัวกิ๊บตัวอะไรอยู่ครบปกติเหมือนเดิมเลยนะ โครเมียมด้านล่างครับนะ คมๆนะ ตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะ ตรงนี้เป็นรอยที่ผมมือไปจับนะ อ่า นะ ไปจับเข้านะ เดี๋ยวแม่บ้านว่าผมอีกนะ น่าจะโดนว่าแล้วแหละนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เพื่อ เอฟ ซี ครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะ ส่วนกระจกครับนะ เป็นกระจกพับข้าง ปรับไฟฟ้าครับนะ พับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะ สวยๆเลย มือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับนะ กระจกครับนะ กระจกแท้นะ จาก Honda นะ กระจกแท้ Honda เลยนะ ผมก็ใส่ชุดเล่นมาเห็นไหมครับนะ ก็วันหยุดผมนะ ผมก็ต้องมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับนะ อ่า นะ กลัว เอฟ ซี เหงา นะ กลัวจองไม่ทันกันครับ แล้วก็ล้อด้านหลังนะ สวยๆนะ นี่นะแจ่มๆครับนะ ขอบ สิบเจ็ด นะ Honda เขาทำมาดีนะ ผมว่านะ ล้อเนี่ยเขาออกแบบมาดีเลยนะ รอยปีนฟุตบาทไม่ค่อยมีนะ ไม่ว่าจะเป็น City Civic นะ hrv นะ แล้วก็ เอ่อ hrv นะ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลยนะ เขาออกแบบมาดีมากนะ ผมว่านะ อ่า แล้วก็ตัวซุ้มโช้คครับนะ สวยๆครับนะ ไม่มีขาด ไม่มีฉีกนะ ไม่เข้าแน่นอน ตัวกิฟนี้อยู่ครบครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ อ่า นะแจ่มๆสภาพหลังคาครับ นะ เงาๆอย่างนี้หายากครับนะ ครีบฉลาม ตัวรับ อ่า สัญญาณวิทยุก็อยู่ในสภาพดี ด้านหลังครับ โครเมียมนะ สวยๆ นี่ครับนะ กล้องหลังชัดๆครับนะ ตัวเลนใสๆครับนะ ด้านบนคำว่า Honda ครับนะ นี่นะ ให้ดูเลยชัดๆไปเลยนะ กล้องผมนี่ชัดมากนะ ระดับ แปด เค นะ อ่า แล้วก็ในส่วนของตัว Honda นะ สวยๆเลยนะ อ่า เป็นสีเดียวกันกับเส้นเล็บฟ้าครับนะ ด้านหลังเขาจะเป็นสีแดงนะ แล้วก็ป้ายทะเบียนครับนะ หกสี่ห้าสอง ครับนะ จำป้ายทะเบียนนี้ไว้ครับนะ สวยมากครับนะ กันชนครับนะ นี่สภาพด้านล่างครับ ตัวท่อใหม่กริกเลยนะ นะ ตัวท่อใหม่กริกอย่างนี้หาดูยากครับนะ ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ อ่า ขออนุญาต อ่านะ เป็นประตูไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะนี่ครับนะกดปุ๊บเปิดปั๊บเลยนี่นะระบบไฟฟ้าเขาทำมาดีมากครับนะแล้วก็ให้ดูตรงนี้ก่อนนะขออนุญาตเปิดครับนะ ล้ออะไรครับนะสวยๆนะเป็นล้อแม็กอลอยนะเป็นล้อแม็กเหมือนไอตัวที่ผมเคยถ่ายให้ดูเลยนะอยู่รถเลยนะชุดแม่แรงครับอุปกรณ์ถอดล้อนี่อยู่ครบเลยนะปกติครับนะก็เขาหุ้มกำตัวกำมะหยี่นะด้านล่างให้ดูเห็นไหมครับนะ เพื่ออะไรครับนะกันเสียงนะครับนะ กันเสียงบอกเลยว่าเงียบมากนะ Honda ผมว่าช่วงล่างนี้เขาทำมาดีมากเลยนะอ่าถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมานะเขาทำมาดีมากนะสวยๆนี่ครับนะหายากครับนะ อ่าเป็นรถห้าที่นั่งนะครับนะจะไม่มีแถวที่สามแต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล เขาจะมีแถวที่สามนะหรือ สองจุดสี่ ตัว E นะ ตัว crv เจ็ดที่นั่งนะเขาก็จะมีแถวที่สามแต่ตัวนี้ไม่มีแถวที่สามนะสำหรับคนอ่าไม่ต้องการอ่าเยอะนะต้องการใช้ด้านหลังพื้นที่ด้านหลังหรือต้องการพื้นที่ประมาณนี้ผมว่าตัว สองจุดสี่ เอส กำลังพอดีนะ สวยๆครับนะแล้วก็มาในส่วนของกระบอกโช้คครับนะไฮดรอลิกนะตัวซีลตัวยูคับต่างๆนะไม่มีการสึกหรอเลยนะไม่มีคราบของน้ำมันไฮดรอลิกไหลออกมานะครับนะผมดูให้แล้วก็ด้านล่างนี่นะ ตัวโช้คอยู่ในสภาพดีครับนะนี่ หัวน็อตขายึดนะ สวยๆครับนะตัวหนังสือคมๆอย่างนี้ครับนะให้ดูก่อน ชัดๆไปเลย นี่ครับนะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับนะไม่จำเป็นต้องมาขึ้นมาที่กรุงเทพนะดูรีวิวผมก็เหมือนเห็นรถตัวจริงแหละครับนะอ่านะช่วงล่าง Honda เขาทำมาดีแล้วครับนะที่นี่คันรถเกรด A ครับนะไม่มีจนชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มสูญหายอะไรแน่นอนนะไม่มีแน่นอนนะอ่าอยากได้คันนี้แค่ติดต่อมานะครับนะเราคัดรถเกรด A เพื่อ เอฟ ซี และลูกค้าอยู่แล้วครับนะถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมาเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะอยากได้ก็ติดต่อมานะ อ่านะ ออโต้คลิกให้ดูนะใช้เท้านะเตะด้านล่างครับนะประตูจะเปิดอัตโนมัติครับเขามีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยครับนะนี่ครับนะคลิกแบบนี้เลยไม่ต้องไปกดครับนะเวลาปิดเหมือนกันนะเวลาปิดเหมือนกันเลยครับนะใช้เท้าเตะนะอ่าใช้เท้าเตะนะเดี๋ยวผมเตะให้ดูนะครับนะ อ่านะ นะ นะ เตะแบบนี้เลยนะ เตะด้านล่างตรงนี้นะครับนะอ่าปัดปัดด้านล่างตรงนี้นะประตูก็จะปิดประตูก็จะเปิดได้นะในส่วนนี้ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะอ่าสีสวยครับนะขออนุญาตเมื่อกี้เอามือไปปัดนิดนึงเพราะว่ากล้องมีการอ่ามีการโฟกัสผิดจุดนะโอเคครับนะด้านข้างนี้ก็สวยๆเลยนะถ้าใครอยากได้หรือใครอยาก ถามรายละเอียดว่าตัวเองสามารถซื้อรถคันนี้ได้ไหมนะมาเลยครับนะใหม่แค่แสนสองครับราคาเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันนะอ่า โอเคไหมนะสวยๆงี้หายากครับนะนี่นะแจ่มๆนะตัวพลาสติกนะขออนุญาตอันนี้ครับนะตัวพลาสติกนี้แจ่มๆเลยนี่ครับนะ ให้ดูก่อนนี่ครับนะส่วนมากตรงนี้จะหมองนะแต่บอกเลยว่าสภาพรถคันนี้สวยมากครับนะรถปีสองพันสิบเก้านะ รถปี สองพันสิบเก้า ครับนะ สภาพล้อแม็กนี้หาหายากครับนะ ภายในซุ้มล้อให้ดูก่อนนี่ครับนะ แจ่มๆอย่างนี้เลยการมาร์กสีจากโรงงานอยู่ครบเลยนะ กระจกนะ นี่เป็น แอล อี ดี ครับนะ ฝั่งนี้ไม่มีรอยของมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวแน่นอนนะครับนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันครับ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับ มาครับก็ขออนุญาตเข้าด้านหลังก่อนแล้วกันนะ <laughs> เข้าด้านหลังนะ มานะครับนะ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางเลยครับนะ ตัว crv ถือว่าเป็นมาตรฐานเขาอยู่แล้วครับนะ ด้วยระบบแอร์เขามีมาให้แล้วด้านหลังครับนะสองตัว แล้วก็ตัวนี้ครับนะ ยู เอส บี นี่ครับนะให้มา สองจุดห้า แอมป์เลยนะ ถือว่าเร็วเลยนะ ถ้าใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ แล้วก็ตัวคานอ่าตัวคาน B ครับนะบานพับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ ถ้าใครอยากได้ติดต่อมานะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันครับ ประตูออโต้ครับนะสี่บานนะ ประตูออโต้สี่บานครับนะ เซ็นทรัลล็อกให้แล้วเรียบร้อยครับนะอ่าแล้วก็กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวบานพับบนและล่างครับนะ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ ตรงนี้ครับนะ ไม่ห่วงออปชั่นครับนะ ขนาดเป็นตัว สองจุดสี่ เอส นะเขามีตัวดันหลังให้นะ มีตัวดันหลังให้แล้วปกติเลยนะ ตรงนี้ปรับได้หกทิศทาง ตรงนี้ปรับอีกสองทิศทางนะสี่ทิศทางนะแจ่มๆครับนะ หายากครับ เบาะหน้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ สวยไหม ผมว่าสวยนะ คอนโซลด้านหน้าครับนะ ไม่มีรอยของแดดเลียเลย นี่นะครับนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ขออนุญาตเข้าตัวรถครับนะ อ่า มา มาครับหน้าจอสวยมากครับนะของ crv ครับนะ เลขไมล์แสดงที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรครับนะ สวยไหมสวยนะ น้ำมันครึ่งถังแล้วคันนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมเติมให้เต็มถังเลย โอเคไหมอ่าขออนุญาตลดแอร์แป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเค ขออนุญาตลดแอร์แป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวเสียงเข้าใหม่นะ โอเคครับ หน้าจอก็สวยงามมากนะ อ่า เป็นแบบดิจิตอลครับนะ แสดงรอบนะ แล้วก็แสดงความเร็วต่อชั่วโมงก็มีมาให้เหมือนกันนะ ตรงนี้ก็สามารถควบคุมนะพวงมาลัยครับนะ ให้ดูก่อนครับนะสภาพนะ สภาพอย่างนี้หายากครับนะ นี่ ส่วนมากจะเป็นรอยแหวนนะ เวลาลูกค้าขับเขาจะมีรอยแหวน มีใส่แหวนตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะไปก่อนนะ แต่อันนี้สภาพดีมากเลยครับนะ แอร์แบ็กเรียบร้อยครับนะเจ็ดตำแหน่งนี่นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยขนาดฟิล์ม ฟิล์มนี่เป็นของลามิน่านะ ด้านหน้า สี่สิบ ครับนะ รอบนี้ สี่สิบ เลยผมดูให้แล้วนะ ขับตอนกลางคืนนี่สบายแน่นอนนะ ระบบแอร์แบ็กมีมาให้แล้วเรียบร้อย อ่า ตัวเบรกมือเบรกมือไฟฟ้าครับนะ ระบบ econ ครับนะ ประหยัดพลังงานมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตรงนี้ครับนะ อ่า เห็นไหมช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ให้มาทั้งหมด อืมแป๊บนึงนะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส อ่าร้อยแปดสิบวัตต์นะ อ่าร้อยแปดสิบวัตต์ที่วางแก้วครับนะสวยๆ ตรงนี้ดันมาด้านในมี ยู เอส บี ครับนะ อ่า แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้แล้วครับนะ Power Outlet ครับนะ ดี ซี สองโวลต์มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ที่พักแขนบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะ โอ้โหนะ จัดเต็มอ่ะ สวยนะ สวยนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนะ ว่าจะมีลูกเล่นอะไรมั่งนะ อืม นะ เมนูด้านบนนะ สเตอริโอตั้งค่าต่างๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ รับโทรศัพท์ได้นะ มีมาให้หมดแล้วเรียบร้อยครับนะ คันนี้ใครอยากได้กล้องบันทึกด้านหน้านะ บันทึกด้านหลัง ติดต่อมา เดี๋ยวผมจัดการให้ โอเคไหมนะ อย่าลืมทวงผมไม่นะ เผื่อผมลืมนะ <laughs> ผมดูคลิปแล้วคุณแมนบอกจะแถมนะ คุณแมนไม่แถมผมเลยนะ อ่า ต้องทวงนะ ต้องทวงนะ ไม่ทวงไม่ได้นะ แล้วก็สันเหลี่ยมฝากระตูครับนี่คมๆเลย ให้ดูก่อนครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ อยากได้ติดต่อมานะครับนะ อยากได้ติดต่อมาคานบีหัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว นี่ครับนะ ขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันครับนะ นี่นะ กระดูกงูครับนะ จุดเม็ดอาร์จุดอะไรอยู่ครบครับนะ สีเดียวกันกับตัวรถครับนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ โอเคไหมนะ รับมาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับนะ ตรงนี้ก็มีคราบเกลือนิดนึงนะ เป็นแผ่นกันความร้อนนะ แต่อยู่ในสภาพดีนะ เดี๋ยวผมจัดการให้ คันนี้เพิ่งเข้ามานะ คันนี้เพิ่งเข้ามา อ่า เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ก็เป็นคราบเกลือนะ เกลือเจอเกิดจากอะไรครับนะ เกิดจากพวกคราบอ่า พวกอ่าแบตเตอรี่ พวกคราบเขม่าของอะไรต่างๆนะ มาสะสมครับนะ หรือเป็นน้ำการ condense ตรงนี้เย็น ตรงนี้ร้อน เกิด condense เป็นน้ำ เกิดคราบเกลือเกิดขึ้นนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ แผ่นกันความร้อนครับ กันลมนะ อยู่ในสภาพดีนะครับนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ตัวขายึดนี่หัวน็อตนี่คมๆเลยนะ สันเหลี่ยมฝากระโปรงครับนะ อือหือนะ แจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะ สติกเกอร์มอกอยู่ครบครับนะ นี่ครับหัวน็อตให้ดูก่อนนี่แจ่มๆเลยนะ แบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะ ไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับนะ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้ครับนะ นี่ครับตัวเครื่องสี่สูบสิบหกวาล์วครับนะ ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะ อือหือนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าครับนะ อัตราการประหยัดมันไม่ต้องไปสืบครับนะ โคตรประหยัดครับนะ บอกเลยว่า Honda ช่วงล่างนี้ดีมาก แล้วก็ออปชั่นภายในนี้จัดเต็มนะ สภาพห้องเครื่องนี้สวยๆเลย การมาร์กจากโรงงานเห็นไหมครับนะ อยู่ครบครับนะ นี่นะ คานหน้าหม้อน้ำไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับนะ ถ้ามีการชนหนักเราไม่นำเข้ามาอยู่แล้วครับนะ นี่คือเพชรยนต์ครับนะ สุดท้ายนี้ครับนะ ก่อนลาจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนี่ครับนะ จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับนะ สุดท้ายนี้แมนน้อยเพชรยนต์ก็ขอ กล่าวลาสวัสดีครับ